ขอบคุณนะครับ ส่งสลิปนานแล้วจ้า เฮ็ดนานอันนี้ทำนานพี่อ้อยทำใหม่นั่นเนี่ย
ทำยก
เฮ็ดโดนหรอบอ
ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ดีขึ้นนะวะมันดูดีขึ้นมันดูสูงขึ้นอ่ะ
ค่ะดูเท่ากันหมดเลยไม่ต้องเดินขึ้นเดินลง
ไม่เอาดู
อันนี้
แล้วมันเห็นวิวฟุตบอลยังไงเวลามาเฝ้าลูกเฝ้าหลานเล่นบอลเนาะ
สนาม ค่ะสนามหญ้าจริงนะคะไม่ใช่หญ้าเทียมหญ้าจริงเลย ชั่วโมงละ1,200เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมีเตะ ค่ะ แล้วก็จะ
มันดีเพราะว่ามันยกขึ้น มันดูไม่อึดอัดไหม
ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันต่ำไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเล็กๆค่ะ อาหารนะคะ ค่ะ อันนี้ ตาม
ส่งรูปให้แล้วนะครับผม
ได้
พี่พันนะพี่พันนะ คืนนี้งานงิ้ว รอติดตาม เปิดตัวแบบ ชุด เข้ากับงานงิ้ววันนี้ชุดใหม่ มื่อนี้ชุดใหม่พี่น้อง วันนี้ชุดใหม่ครับผม ไปใส่นะ พรุ่งนี้อำเภอหล่มสักใครจะมาหาโตเกียวมิวสิกบ้าง พี่แตงมาละ
พี่ครับเอาอีก นี่
น้ำสมเลิศบ่สมสดหรือสมนั่น
อะไร
สมชั่วข้าวบ่
สด
สดคือว่าน้ำส้มขั้นเตี๋ย ข้อความเยอะมาก ชื่อน้อง
เอาน้ำข้นอีกแก้วหนึ่งนะ
ใส่น้ำแข็งอีกได้ไหม
ใส่ก้อนเดียวกัน
อย่าเพิ่งอิ่มนะคะ
ไม่หยังล่ะ
ที่สั่งต้มปลานิ้นมา
โอ้ยเหมือนบอลนอกคืออิ่มเหรอเด้
มีแต่ปลานิ้นจะได้สดน้ำมีแต่ของแห้งครับ กำลังเร่งพริกให้อยู่
มากินน้ำกันด้วย
ครับผม ทีมงานไปไหนหมดครับวันนี้
น้ำพองครับ เต็มวง
โอ้
เลยมาเลยขายตัวนี่แหละ
ครับ ลำพองก็ไม่ไกลเนาะ30 โล
แป๊บเดียว
ครับ ไปขับรถตาม
เยอะไปที่ใส่
อ๋อ กลัวมันจะเย็น
สาวเสีย
สั่งกาแฟกินล้างเข่า กาแฟไปเย็นก่อนตี
กาแฟเย็นก่อน <laughs> บรรยากาศมันได้อยู่ค่ะเมื่อคืนพี่ก็มาเพราะว่าหลานเป็นนักกีฬากอล์ฟทีมชาติ
อืม
มาจากกรุงเทพ
อืม
ก็เลยพามากิน
อืม รอลิงก์จ้าโอเคครับผมกำลังเร่งส่งให้อยู่นะครับ
บรรยากาศดีกว่าเดิมอยู่เนาะ
เดียวเดิมครับ
ค่ะ
ดีกว่าเดิมมาก
ใช่ไหมคะ
ข้างหลังนั่งนั่งของข้างหน้าตรงนี้แต่ก่อนข้างหน้าเป็นแต่นั่งข้างหลัง
ใช่ตอนนี้ลูกค้านั่งแต่ข้างหลังค่ะข้างหน้าแทบไม่เห็นลูกค้าเลย
ตอนนี้ข้างหน้าข้างหลังดีกว่า
แต่ก็มีโฟกซองเล่นข้างหน้าเหมือนเดิม
อืม
ลูกค้ายังบอกทำไมไม่จัดคอนเสิร์ตเล็กๆเสียเวทีไปบันไดเนาะ
รัชดา ทยอยส่งให้นะครับ ใจเย็นเด้อแม่ผมนางทรงผู้เดียว ใครที่ยังไม่ได้รูปพิมพ์คำว่ายังไม่ได้รูป มันถึงจะไม่ซ้ำข้อความนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องขายบัตรพี่น้อง ใจเย็นนะครับเดี๋ยวส่งให้ทุกคนเลยครับผม เมื่อคืนมันมาก เมื่อคืนคนเยอะมากครับผม เมื่อคืนนี่พี่น้อง ปราจีนบุรี ขออภัยนะครับ เมื่อคืนนี้เก็บเวทีเร็วนิดนึงทั้งเล่นทั้งเก็บเวทีไปเพราะว่า เดินทางไกล 5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงปราจีนบุรี ปราจีนมาน้ำพอง เก็บจอเก็บฉาก ระหว่างเต้ยลา มาเดี๋ยวไปไหน มาเดี๋ยวรอ บอสที่ฟินขับวันนี้ <coughs> วันนี้จะมีแขกมาฟินขับนะครับ รอติดตามพี่น้อง มือนี้สิมีแขกมาฟินขับเด้อ <coughs> มือนี้สิมีแขกมาฟินขับรอติดตามในสวนติ๊กตอก1 ทุ่มตรง อร่อยมาก
อืม
แซ่บ
หรือหิวหรือแซ่บ ก็เลยอั่นบ่เห็นอั่นซดน้ำก็เลยอยากว่าไปซดต้มปลาเห็นร้อนร้อนซั้นเดะก็เลยมาสั่ง ทานด้วยกัน
เอาขนมอะไร
เหลือยำแหนมอีกป่ะเนี่ย
ฮะไม่มี
นี่สั่งยำแหนม บักง่ายครับมัน <coughs>
ใช่จริง
ห่อยเนี่ยเบียร์ฝากเอาซิมเฮาหนึ่งหลายผด
ค่ะ
จะเบียร์ฝากกันมาเดียว
ค่ะ
แซมมี่ ซิมบ่ เพราะว่าคันด้วยยังไงก็บ่เบิดนะห่อดีกว่า โอเค ห่อนี้นะครับ
นี่ใส่กล่องค่ะ
อร่อย
แม่นบ่ รับ
จวดดี อร่อยเลยอ่ะ
คนเก่า ลืมไป ปกติเขาจะกินตอนก่อนอาหารกินหลังอาหารง่วง
ที่ทางอาหาร
ไม่รู้
กาแฟหลังอาหาร
อยากให้บอสชิมต้มปลา
ปืส
ต้มยำปลานิล ตัวใด มีข้าว ที่ไหน หาอาหารสุดแซ่บๆจะได้มีแฮง มันเป็นสมุนไพร
กินมาสินะ
สดน้ำให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
กินให้พี่หน่อยเนาะจะได้
ผมไม่ต้องเอาเยอะนะครับ
ฮะเอาตอนหนึ่งเอาตอน สักตอนหนึ่ง ชมให้หน่อย ช่วงนี้เข้าหนาวแล้วก็แจ่วฮ้อนก็ออกดี
อืม สวัสดีพี่โบครับ ส่งรูปให้เราเด้อพี่
อ่า แซ่บสนุกได้ ที่เทสฝีมือไปด้วย
ฮะ
นะ รวม
อร่อย
อืม
ไปขอแปลครับ
ผ่าน
เนาะ
นี่ล่ะจักหน่อยเดี๋ยวให้รถไปก่อน
สดน้ำ มันเป็นสมุนไพรมันจวดดีไหมพี่ว่า
เชฟใหม่บอก
ค่ะ
มานานแล้วบอก
มาได้อาทิตย์หนึ่ง
คนเก่าบายบายแล้วบอก
บ๊ายบาย เที่ยวหยุดเที่ยวลาด้วย สดน้ำร้อนๆ
พี่น้องแซ่บหลาย มากินข้าวที่ร้านของคุณนายนะครับ
วันนี้มีบูธยาดมนะ
หรอ
ใช่
บอสซดช้อนกลางไม่ใช่จ้าอันนี้ช้อนส่วนตัวนะจ๊ะ ช้อนส่วนตัวจ้า บอสบิ๊กนะนี่ บอสบิ๊กของจริง ซีเรียสเรื่องช้อนกลางอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ตอนนี้อิ่มมาก
ยิ้มดี
อิ่มอีหลี
ซิมน้ำซุป
อิ่มมาก อิ่มอีหลีอีหรอ
โอ้ ฮ้อนมือ
ครับต้มปลานัวแฮะ
ต้มปลาเลิศนะ
แบบ ฟางเลยนะ เจอน้ำต้มปลาแบบสมุนไพร
ที่ก้มไม่ใช่นะครับผมก้มส่งลิงก์ให้ FC นะ ต้มปลาหนัวมาก
ผ่านเนาะ
ส่งสลิปให้แล้วนะคะไอ้ส่งลิงก์ให้แล้วนะครับ เช็คบินนะพี่อ้อยก็ไม่ได้ไปแล้วมีแต่หน้าเช็คบินหน่อย
ครับผม ไม่เป็นไรครับพี่ดูแลบ่ไม่เป็นหยัง
โว้ยอย่า
พี่จัดการเองครับผม
บอลา
บ่
มันมีกระบูนหามเลี้ยง
ถ้าหลายๆ บ่ถ้าหลายๆพี่ก็ซื้อสลิปอยู่ดอก พี่ดูแล
ให้น้องบาสจ่ายเลยมาเลี้ยงเลย
เออไม่เป็นไรครับผม
อ๋อ
<laughs>
เกรงใจจัง
พี่อ้อยมากินฟรีเลยเปล่า
มาแค่สองคน บัว เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
พี่ทำเมืองที่หลักมากินของกับมากินต่างไฟนี่ ซอยไข่แน่เร็วๆปองไล่แล้ว
ดีใจตัวน้องนุ่งมาหามากินแหมโอ้ย อยากให้กินได้เยอะๆพักผ่อน
น่ากินเต็มโต๊ะพี่น้อง
นอนหลับ
ขอบคุณพี่อ้อยนะคะวันนี้สำหรับมื้อนี้
<laughs>
ใจดีหลาย
ค่ะ
ฝากร้านด้วยคุณนายด้วยวันนี้เขาทำร้านใหม่แบบหน้ามามากทุกคนแบบ คือแบบแต่ก่อนว่าสวยแล้วตอนนี้คืออัปเดตได้ไปเยอะมากข้างหลังแบ
บรรยากาศดี
ค่ะ
บพาลูกมาเตะบอลนั่งเฝ้าสามีเตะบอล
ค่ะ
ผัวไปมักเตะบอลก็มากินเด้อ ผัวไปมักเตะบอลมานั่งเฝ้าผัวกินเฝ้าลูกกินเตะบอลเล่นกีฬามีคาเฟ่มีอย่างอาหารการกิน เดี๋ยวบอกพี่น้อง ไผ่เตะบอลมากินโลดมีบอลให้เตะมีสนามให้เช่าพร้อม
สนามหญ้าจริง
สนามหญ้าจริงเนาะเทียมนะของแท้ไม่ใช่ของเทียมนะ ต้มปลาเลือดเลือด
เปิดมือ
ค่ะ
แต่ว่าอิ่มอิ่ม
สดน้ำเฮียแตกเลย สั่งเลยนะคะ สมุนไพรมัน ขับร้อน ปลาก็สด เดี๋ยววันหลังพี่จะสั่งไอ้กุ้งราดซอสมะขามให้กิน กุ้งแม่น้ำ
อร่อย
ทานบ่น้องบัตรเนาะ
ทานครับ นัวแฮะ
นัวแห้ง <laughs> นัวแห้งแบบผงชูเต็ม
นี่สนามฟุตบอลพี่น้อง
เข้มข้น
สนามฟุตบอล อยู่ข้างหมู่บ้านพี่บอยศิริชัยนี่แหละหมู่บ้านเจริยา พิมพ์มาเลยขอบคุณนายเด้งดึงมาโหลดอยู่ตรงขามโรงเรียนเมธินีดลเนี่ย
อาทิตย์ที่แล้วน้องแฝดก็มากิน กับยายแตนตะเล่
บ่
มานั่งกินอยู่นี่
อ้าว
พาหลานแฝดมา
ใครบ่มีอย่างเฮียนั่นกับนี่เฮียนั่นหรอมาเสื้อมือเนี่ย
พูดน้ำอีกบ่
บ้านพี่สามีตีกอล์ฟค่ะ ตีกอล์ฟก็มาได้ อยากตีกอล์ฟอยู่
เอาซุปน้ำอีก
พอแล้วครับอิ่มมากเลย
กินอ่ะ กินข้าวนิดเดียวเอง
ผมกินเยอะมากพี่อ้อย
ครับ
นำกาแฟเราก่อนว่าเย็นแล้วบอกกาแฟฉัน
ก็ต้องไปเป่ายากแล้วกาแฟเย็นแล้ว
อุ่นพอดีนะปัด เมล็ดขั้วแบบ เลือดมากเอาขนมปังก่อน เค้กร้านนี้เป็นไงบ้างนะชิมดูก่อน คาเฟ่อยู่อุดรกับปิดเลยได้พี่อ้อยไม่มีหมองจอด
นั่นล่ะ เสียดาย
เสียเปิดมาอยู่นี่ละ
เดี๋ยว
ปีหน้าปีนึงหมดละ
เปิดใจเปิดที่นี่ล่ะ
อยู่บ้านทงหน้าคนละ
เขาคือบ่ไอ้รวมไอ้ FC ที่อย่างเงี้ย แบบคนนี้ทำมีแจ่วฮ้อนคนนี้มีอะไรมารวมแล้วก็เป็น แบบว่าที่ว่าโอเคเลย เนาะ
เดี๋ยวพาทำคิดออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออแม่นพี่ยังคิดเห็นอยู่ว่าคือบ่พี่เฮ็ดแน่
คิดออกแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ได้ทำแน่นอน
เนาะ เนาะ ขอ
เห็นหน้าเพื่อคิดออกแล้วคิดยังออกแล้ว
แม่นเป็นตัวยืน
แต่พลาด
นำเด้อหนึ่ง
เจ้าที่มั่นเลยล่ะบอกแล้วค่อยเบิดมือล่ะ
แม่นนี่ ก็คือมีแจ่วฮ้อนมีอะไรใครที่เอามา เป็นเซ็นเตอร์
แต่ก่อนไม่มีคนทำให้ไงมันอยู่ขอนแก่นไม่มีคนทำ เรามาทำได้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ที่
หลังปีใหม่เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวจะบอก
ก็เอิ้นกันเด้อ
พี่น้องหาได้อีกแล้วพวกกันอะไร
เขาสิตั้งชื่อว่าจั่งใดบัดนี้ร้าน
แต่ผมเห็นในเมืองเลยผมเห็นกลางเมือง
ที่เฮ็ดนะ
มันยัง
เจ้าลงทุน
ไปไงมาไง
ที่เป็นแฮง ผู้ใดที่เพิ่นลำบากหรือเพิ่นนี่เนาะ ที่แบบว่ามาโฮมกัน ทุกคนมี connection หมด ใช่ไหมก็มารวม แน่นอน
ร้านที่น้ำตาลมาขายยาสีฟันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่วันวาเลนไทน์ กับครูซินจัง
เอาบอก
เพราะว่าบอสบิ๊กนัดที่นี่ไง
อืม
ที่มาจัดวันเกิดยูริไง
อืม
เออหลังวันเกิดยูริ
รอลิงก์สักครู่นะครับกำลังทยอยส่งให้นะครับ นิ้วล็อกมากตอนนี้
ต้องมาเนื้อปลาสดไหม
สดครับ
เนาะ เนื้อปลาสด
แต่งหน้า5:30นะ
ปะ โอ้ยอยากสดเยอะตอนไม่ไหวแล้ว
สดสดสด เนี่ยปลามันหวานดี บาดที่เห็นบาดสด น้ำต้มปลาพี่ก็ดีใจ
ขันมาเร็วกว่านี้ก็สิบึ้มอยู่
เนี่ยก็
ปิดท้ายเว้ย
พี่ไปวัดวังน้ำเย็นมา
หูแล้วสิได้มากินอยู่ในต้มปลานัว
แม่นค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมเราเจอกัน1 ทุ่มตรงที่ช่อง TikTok ฟินขับขอนแก่นครับผมโอ้ยช่องพยานฟินแลนด์